ภูทำอะไร ภูทำอะไรครับ
พูดทำอะไร
ภูถูพื้น
ดูหูดี หู
ถูสะอาดไหม ฮะ ถูสะอาดไหม พอหรือยัง พี่ปันจะถูบ้าง ให้พี่ถูบ้าง แบ่งกัน แบ่งกันครับ ให้พี่ถูด้วยครับ
ว่าทำอะไร
ถูพื้นครับ ถามยายมอกน้องภูถูสะอาดไหมครับ
แต่น้องคุณถูเยอะน้องคุณถูจะอาบไหมยายมา
<laughs> ยายว่าไง ยายว่าไง
ยายว่าไง
ยายว่าสะอาดไหมหรือไม่สะอาด
จะอาบอยู่
โอ้ยายว่าสะอาดอยู่ เยี่ยมเยี่ยมเลย
ตรงนี้ใช่อาบไหม
ตรงไหน
นี่นี่ไม่ใช่อาบนะ นะ
ไม่สะอาดก็ถูซะ